อย่ารอช้าฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นิกกี้ณฉัตรครับผมคุณพลอยภัทรากรฮะคุณอาร์มสุกวิน
สวัสดีค่ะ เจนามณัฐนันท์ เลิศศึกษาค่ะ
อ่า ต่อเลยครับผม เออ
สวัสดีครับ
อ่า
ไม่ออก
ไม่ออกจริงๆใช่ไหมพี่ลองตอบปุ๊บ
ไม่ออกไหมล่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับนิกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาย่า
ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นนะครับ ครับผมอ่าเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็สำหรับย่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ตอนนั้นประมาณสิบเก้า ยี่สิบประมาณนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเด็กที่สุดในกองแล้ว เราก็ได้ประสบการณ์เยอะมากจากพี่ๆ พี่พลอย พี่นิกกี้ แล้วก็พี่อาร์มค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งค่ะ
โอเคครับผมและมาถึงพี่แล้วถามพี่เลยครับเจ๊น้ำครับผมเรื่องนี้ <laughs> หยอกเล่น
ไป อาเจน้ำก่อนดีกว่าเจน้ำก่อนดีกว่า
ได้ฮะอาเจ๊น้ำก่อนดีกว่าในฐานะเจ๊น้ำเป็นเป็นเน็ตไอดอล
ค่ะ
ที่คู่บุญก๊อตเลยนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
character เจ๊ก็คือจะด่าเรื่องนี้เหมือนกันไหมเจ๊แบบเปิดมาด่าแหกเลยมีไหม
เรื่องนี้เป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเองเลยคือยังไง
ใช่ก็ด่าเลย
ด่าเลย
อืม
มาถึงก็คือด่าอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเจ๊น้ำความสนุกในกองอ่ะเอางี้ดีกว่าอยากรู้ตรงนี้
ความสนุกในกองเล่นหนังเรื่องแรกนะไม่เกรง
ไม่เกรง
สนุก
ครับ
แล้วก็นักแสดงพี่ๆเขาพี่ๆว่ะ
ไม่ ไม่ใช่
นักแสดงทุกคนน่ารักค่ะ
น้องๆ ครับผมในฐานะพระเอกของเรื่องนี้ครับพี่นิกกี้ เป็นยังไงบ้างพี่
จริงๆดีใจมาก
ครับ
เล่นเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ดูบทเลยนะ
อ่าฮะ
รับเลย
รับเลย
เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาให้เกียรติเรา
อ่าฮะ
พี่ออสเนี่ยเขาโทรมาเองเลย
โทรมาบอกว่า
ชวนมาชวนบอกว่าให้มาเล่นหนังให้เขาหน่อย
ครับ
แล้วผมมันเป็นอะไรไม่รู้ถ้าเกิดใครให้เกียรติเราอะ
ครับ
เราต้องให้เกียรติเขากลับ
ที่สุด
เราก็เลยเล่นเลยแล้วพอเล่นรู้สึกว่าโชคดีมาก
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าได้ไปเจอกับเพื่อนใหม่ๆเยอะ
อ่า
แบบพลอยเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นดาราแต่ไม่เคยได้รู้จักกันเลย
ครับผม
พอมาเจอเรื่องนี้ตอนเนี้ยเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
อ่า
มีความสุขเจน้ำอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเจอเขา
เจ๊น้ำ คุณคุณคุณถูกเขาด่าไหมเจ๊น้ำเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณถูกเขาด่ายัง
ในเรื่องในเรื่องแต่ตัวจริงเจน้ำน่ารักครับ
ครับผม น่ารักแน่นอน
น่ารักมาก
ครับผม
เออ ถามต่อเลย
ถามต่อเลย
ใช่
ในแต่เรื่องคือเรื่องเนี้ยมันเป็น based on ของความเป็นภาคใต้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ก็เป็นคนใต้
ใช่
พี่เป็นคนจังหวัดที่ไหนสิ
เป็นคนคอนครับ
เป็นคนนคร
ครับผม
ผมคนสุราษฎร์
คนสุราษฎร์
มั่นแล้ว
อำเภอไหน
อำเภอไชยา
อำเภอไชยา
คนนคร
คนนครครับ
อำเภอไร
อำเภอปากน้ำครับ
ไปคุยกับผมก่อนไปพี่คัดก่อน
นี่ประมาณนี้เลยในเรื่องอ่าในเรื่องประมาณนี้ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนี้เลยใช่ไหม เฉียบตรงนี้มาถึงพี่พลอยฮะเป็นยังไงบ้างครับผมเรื่องนี้หรอยจังจ้าวของเรา
หรอยจังจ้าวของเราก็คือพลอยจะได้อู้กำเมืองเจ้าแล้วก็คุยกับนิกกี้ก็คือนิกกี้ก็จะแหลงใต้พลอยก็จะอู้เมือง
อู้กับเมือง
แล้วก็จะแบบตอบโต้กันไปมา แล้วก็คือหูเมืองพ่องบ่หูเรื่องพ่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ก็มันก็คือความม่วนมันคือกิมมิคของหนังเรื่องนี้เจ้า
อ่าไหนๆแล้วนะฮะ ให้นักแสดงนำของเราฝากภาพยนตร์ที่จะฉายในวันพรุ่งนี้ นะครับผม
นี่พระเอกช่องแปดนะ
ไปช่องแปดเลยครับ
พระเอกช่องแปดเลยไม่ใช่คนนี้พระเอกช่องแปดกำลังมาเลยเอาฝากก่อน
ไม่ไม่ ครับผมก็อยากจะฝากนะครับให้ทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็มันมีหลายรสหลายอารมณ์นะครับ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เปิดใจครับผมให้กับภาพยนตร์ไทยของเรานะครับผม
ครับผมทีละคนเลยทีละท่านเลยดีกว่าฮะต่อเลยฮะทีละท่านเลยฮะ
อ่าสั้นๆยังจบไม่ได้
สำหรับย่าเหรอคะก็อยากฝากภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องหนึ่งนะคะระหว่างช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นการอุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนดูหนังที่แน่นอนว่าต้องถูกลิขสิทธิ์ก็อยากให้ดูเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะภาพยนตร์เรื่องหลอยจันเจ้าก็สองปีแล้วก็ตั้งใจออกมาทำออกมาจริงๆค่ะก็มาดูกันเยอะๆค่ะ
ครับผมพี่นิกกี้จ๋าฝากนิดนึงฮะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราดีใจทุกครั้งนะครับเวลาแบบเห็นหนังไทยเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้ตังอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจแทนคนทำหนังนะครับ
ครับผม ครับ
แต่พอหนังเราเข้าโรงอ่ะเราก็อยากให้คนไปดู
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะๆนะครับก็ตอนนี้ผมเชื่อว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยไม่มีละ
อ่าถูกต้อง
จะออกจากโรงแล้ว
แล้วหรอจันเจ้าจะมาแทน
ต้องไปดูเรื่องนี้หลอยจังเจ้า
ที่สุด
ที่สุดแล้วตอนนี้อ่ะพลอยฝากต่อ
ครับผม เรื่องนี้น่าเอาสไปเดอร์แมนชักใยสักสองสามซีนนะเอาจริง
ครับ
น่าจะมีสไปเดอร์แมนมาชักใยสองสามซีนแล้วจะได้สนุกด้วยกันเลย
อย่าคิดว่าไม่มีในเรื่องเดี๋ยวคุณไปดู
ได้เลยเชียว
ไม่มี
คุณเปิดแบบนี้เราจะไปยังไงต่อ
<laughs> เอาพี่พลอยฮะ
ก็ฝากเรื่องหร่อยจังจ้าวนะคะ เราก็รอเข้าโรงมาแล้วหลายรอบมากๆ สุดท้ายเราก็ได้เข้าโรงแล้วจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นหนังที่น่ารักสนุกแล้วก็ดูขำๆคลายเครียดกับบรรยากาศที่มันเครียดแบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ครับผมเจน้ำฮะ
ก็คือสองปีที่ผ่านมาที่แบบว่าหนังหนังสร้างขึ้นมานะคะ เราคิดว่าเราทุกคนน่าจะเครียด
ครับ
และหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่คลายเครียด ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ คลายเครียดยิ้มไว้ค่ะ
โอเคครับผมเสียงปรบมืออีกสักรอบหนึ่งฮะและลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับผมร่วมถ่ายรูปกันบนเวทีครับขอเรียนเชิญคุณแอนนี่บรูคครับผมแล้วก็โกบอยคลัชครับผมเสียงปรบมือคร
ครั
บั
บคนอื่นด้วยนะพี่บอยอ่ะพี่บอยอ่ะ
รวมถึง นักแสดงทุกท่านนะฮะในภาพยนตร์เรื่องนี้
พี่บอยมาไหมพี่บอยพี่บอยมาพี่บอยครับพี่บอยเชิญครับ
มาเลยครับผม
ฮะพี่ป๊อปขึ้นไปพี่ป๊อปขึ้นไปครับพี่เบนพี่แอกกี้ครับเชิญครับพี่เบนพี่แอกกี้อยู่ไหนครับ
เชิญเลยครับนักแสดงทุกท่านเลยนะครับผม
เชิญนะครับพี่เบนพี่แอกกี้เชิญครับ
เชิญผู้กำกับด้วยเลยครับผมมาเลยฮะ
พี่ออสครับเชิญครับพี่เบนพี่แอกกี้ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับผมเอาเลยฮะ
ไม่ใช่แทนกายเล่นไหมเรื่องนี้เล่นไหมไม่
<laughs>
คุณชาแทนกายเชิญครับ
คุณนิกกี้คุณสุดยอดจริงๆนะ
คุณไม่ชัดมาไม่ชัดเชิญครับไม่ชัดมาไม่ชัดแทนกายเชิญครับ
เอาเลยฮะพี่ชาติจ๋าอ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
มาไม่ชัดเชิญเลย
ก็เป็นเรื่องที่ตัวเองคิดอยู่แล้วอะครับ คิดมาเองอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะอาจจะเป็นแบบชีวิตของตัวเองส่วนหนึ่งที่ที่เราทำไมเราถึงเลือกนิกกี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็กวนๆเหมือนนิกกี้นี่แหละ
ครับผม
เราก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องเนี้ยไม่ใช่นิกกี้อ่ะคงคงทำไม่ได้ เพราะว่า character เขาเหมาะที่สุดแล้ว เพราะว่าเอาเอาส่วนหนึ่งของชีวิตผมคิดมาเป็นมุกตอนที่ตอนที่ผมเป็นคนใต้แล้วผมเคยมีแฟนเป็นคนเหนือ
ครับผม
เนี่ยเอาแค่นี้แล้วค่อยค่อยค่อยมาขยายเรื่องครับ
เสียงปรบมือพี่ออสจ้า
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับพี่ออสมาถึงที่เลยนะฮะเอาเสียงปรบมือพี่ออสอีกหนึ่งรอบจ้ะมีถอยแบบด้วยพี่ออสจ๋าสุดยอดมาก
ไม่จ้างเข้ามาจ้าง
ขอบคุณพี่ออสราเมศด้วยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทิ้งท้ายได้ไหมครับ
ได้เลยพี่ออสจ๋า
เออคือคือวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเออผมขอบคุณขอบคุณในทุนของเรา
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งในในที่เขากล้าลงทุนทำให้หนังเรื่องนี้มันมันมันเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วก็ขอบคุณโซนี่
ครับ
ที่ให้โอกาสกับหนังเราได้ได้มาเข้าโรงนะครับแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นทางน้องป๊อปเองคุณแม่น้องป๊อปเองนะครับเอ่อคือมีความกล้าหาญมากที่ไม่รู้ว่าการเอาเงินมาเป็นหลักล้านหลายล้านเนี่ยมาให้พวกเราสนุกแล้วก็สร้างสรรค์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับหรือเปล่า
ครับผม ครับ
แต่ก็แอบเป็นกำลังใจว่าถ้าโชคดี
ครับ
เขาบอกการทำหนังเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนซื้อซื้อลอตเตอรี่ถ้าถูกก็ได้รางวัลที่หนึ่งแต่เราไม่ขอรางวัลที่หนึ่งเราขอแค่แบบรางวัลที่สองก็ได้ว่ามันจะเป็นกำลังใจให้กับนายทุนแล้วก็มีโอกาสที่เขาไปสร้างผลงานหนังไทยอีกรอบ
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับตั้งแต่โปรดิวเซอร์หรือว่าฝ่ายการตลาดฝ่าย พี อาร์
ครับ
นะครับที่ที่ยังทำให้งานมันวันนี้มันเกิดขึ้นได้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็ท้ายที่สุดคือนักแสดงทุกคนที่ยังมารวมตัวกันได้ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเสียงปรบมือพี่ออสครับผมในในพี่ออสและผู้กำกับอย่างเราแล้วผมอยากฟังจากพี่กุ๊กทิพย์สุรางค์มากเลยครับผมพี่กุ๊กครับรบกวนสักนิดสักหน่อยเถอะพี่เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันครับ
ค่ะก็
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเอ่อ ทางผู้สร้างนะคะคือ
ครับ
ผู้อำนวยการสร้างแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณผู้กำกับขอบคุณทีมงานทุกๆคนค่ะเรื่องนี้เอ่อฝ่าฟันกันมาสองปีได้มีแผนจะได้เข้าฉายบ้างไม่ได้เข้าฉายบ้างจนจนถึงณวันนี้ค่ะก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งที่เราได้เข้าได้ฉายสักที ก็ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านถ้าไม่มี ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ต่างๆเราก็ ทำงานไม่สำเร็จจนถึงวันนี้ ยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมเสียงปรบมือดังๆครับผมขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะ